ฮัลโหล สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ อยู่กับ Adiphat Channel อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราจะมา cast Friday Night Funkin' กันอีกเช่นเคยนะครับผม ก็วันเดียวล่อไป สี่คลิปนะครับผม วันนี้เราอยู่กับ mod KOU นั่นเอง เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม เป็น mod เกี่ยวกับอวกาศนะครับผม KOU ก็เหมือนเป็นองค์กรของอวกาศอะไรสักอย่างนะฮะ นี่ครับ Wing จะเขียนว่า Wing X นะฮะ ผมบอกเลยเพลงสามเป็นอะไรที่ยากมาก ถ้าคุณจับจังหวะไม่ไหว คุณก็จะ game over บ่อยเหมือนผม แต่ผมผ่านจุดนั้นมาแล้วฮะ จนผมอ่านโน้ตมันออกแล้วแหละ
Two, one, go!
ผมว่าผมไม่ skip บทพูดดีกว่าผมว่าผมแปลไปด้วยจะดีกว่านะ เพื่อความตื่นเต้นเร้าใจ เมื่อกี้ผมเผลอข้ามมาบทหนึ่งปี๊บ โอเคฉันตกลงด้วย จักรวาลพวกเราที่จริงแล้วมัน มัน มันไร้เทียมทานมากเลยนะ ข้อมูลมากมายที่ฉันได้รวบรวมมาเกี่ยวเกี่ยวกับอวกาศ และการและการสำรวจต่างๆ บบบบบบ skip บโอ้ นายไม่ได้บอกเหรอ ฉันเป็น Android โอ้ไม่สิ โอ้ ฉันไม่ได้บอกนายว่าฉันเป็น Android The Kepler Observation Unit แต่นายจะเรียกฉันว่า KOU ก็ได้นะ เอ้ยพวก นายอยากได้ยินอะไรไหม
Three, two, one, go!
เดี๋ยวผมจะมีความลับเกี่ยวกับ KOU บอกไปตอนท้ายนะครับผม ซึ่งตอนท้ายคลิปนะผมไม่บังคับนะจะไม่ฟังก็ได้นะจะพูดเลยก็ได้เพราะวิดีโอผมจะฟังท้ายแล้ว ไว้โอกาส จบเพลงสองนะครับผมสำหรับเพลง Cosmic เอาพูดต่อเลยบีบ นายนายจะไปแล้วเหรอ นายจำกลับมาหาฉันอีกไหม ปั๊บ ฉันฉันหมายถึง มันมีหลายอย่างมากเลยที่ฉันยังไม่ได้แบ่งปันกับนาย ฉันช่วยอะไรไม่ได้แต่ฉันต้องการที่จะ ที่จะแบ่งปันทุกๆสิ่งที่ฉันรู้เกี่ยวกับจักรวาล และโค้ดของ ในโค้ดของฉัน ปูปีบ
Three, two, one, go!
บอกเพลงแรกแค่วอร์มเฉยๆเว้ย มันแรปแล้วท่านผู้ชมไอท่อนเนี้ยเหมือนท่อนของเฮกเลยครับผมเพลงเทเชอร์นะ ถ้าไม่เชื่อเราไปเล่นดูฮะเพลงเฮกไม่เคยได้ยินเลย ไอท่อนเมื่อกี้ ไอท่อนเรียมไปเรียมมาเมื่อกี้ใช่เลยเฮกชัดๆแอบไปเลียนแบบเฮกมาจากไหน โอ้ย พลาดพลาด โอ้ยมันแรปแล้ว นี่ไงท่อนที่ที่ผมบอกนะ โอ้หกหมื่นห้า โอ้ my Jesus Christ โคตรรัวเลย ก็ ทั้งหมดก็เป็น นี่ก็เป็นทั้งหมดของ mod KOU นะครับผมหรือที่ย่อจาก Kepler Observation Unit ก็ความลับ ผมจะมาบอกตอนนี้นะครับผมว่า
Freaky on a Friday
ก็อย่างที่รู้กันที่บอกที่ผมแปลบทพูดนางไปนะครับผมว่า ว่า KOU เป็น Android ไม่ใช่มนุษย์ แต่สิ่งที่แตก ยิ่งกว่านี้ครับ KOU เป็นหุ่นยนต์หุ่นยนต์ Android ผู้ชายครับทุกคน คือที่ทุกคนเห็นว่ามันน่ารักอ่ะ มันก็เป็นพวกเกะอะไรพวกเนี้ยครับผม เนี่ย หน้าตาน่ารักสามารถหลอกคนได้ครับผม เป็นไงครับชอบไหมครับ ก็ไอ้ส่วนเมื่อกี้ถือว่าถ้าใครถ้าใครไม่อยากดูก็กดกดออกวิดีโอไปได้เลยครับผม ใครชอบกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับผม อย่าลืม อย่าลืมครับผม ว่าผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างเหมือนเคยนะครับผม ใครอยากเล่นก็มาจอยนะครับผม ก็ลองจอยทำให้ มาลองดูครับผมว่าความรู้สึก ความรู้สึกเวลาเล่น mod นี้มันเป็นยังไงนะครับผม สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ครับผม บ๊ายบาย